สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe นะครับมาแล้วครับกิจกรรม TOTS ก่อนหน้านี้อาจจะวกวนกับหมากรุกหรือว่าเดินหมากอยู่นะครับแต่ก็บทจบไปแล้วพอดีทำไว้ไงก็เอาลงหน่อยนะครับแต่วันนี้มาแล้ว TOTS นะครับมาลุ้นนี่เลย เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า เลยแล้วกันนะครับวันนี้มา สี่ ไอ ดี เลยนะก็มันแลกได้วันละหนึ่งครั้งนะครับส่วนแพ็คนี้เนี่ยก็เน้นใช้งานเหมือนเดิมเพราะว่าแลกเปลี่ยนอ่าขายไม่ได้เออขายไม่ได้นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไปครับเดี๋ยวเราประเดิม ไอ ดี แรกด้วยสองแสงแล้วกันนะครับผมว่ามาผมว่ายังไงก็ต้องมานะครับจังหวะนี้หนึ่งแสงครับมาครับหนึ่งแสงครับจังหวะนี้แสงที่สองครับมาเลยครับไปครับจังหวะนี้นะฮะท่านผู้ชมหลับตาหลับตาโอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว TOTS ฝรั่งเศสครับแต่ลุ้นว่าตัวไหนแค่นั้นหน้าเป้าครับอือหือมาเก้าสิบสี่เลยนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ที่สองนะฮะลุยกันต่อครับท่านผู้ชม ไอ ดี ที่สองนะฮะบอกได้เลยว่ารู้สึกว่าเก้าสิบเก้าจะมาว่าเวล่าอะไรอย่างงี้มาครับจังหวะนี้เดี๋ยวขอดูนักเตะก่อนอ่ะขอเปลี่ยนฮาเวิร์ดเป็นบันซ่าก่อนแล้วกันนะเบนซ่ามาแลกเปลี่ยนนะครับรอบนี้แสงเดียวก็พอนะผู้ชมของเดย์มันไม่ต้องรอนานใช่ป่ะเออมีใครได้เก้าเก้าบ้างคอมเมนต์มาจังหวะนี้นะท่านผู้ชมห้ามหลับตานะ TOTS แน่นอนอังกฤษ อาร์ บี ว่ะเฮ้ยอาร์เซนอลได้ไหมไว้เก้าสิบสี่ครับมีโอ้โหมีฮาร์เวิร์ดมาอีกตัวหนึ่งนะฮะโอเคไป ไอ ดี ที่สามฮะมาลุยกันต่อครับ ไอ ดี ที่สามบอกได้เลยว่า ไอ ดี นี้ต้องมีลุ้นบ้างนะครับเหนื่อยอีกแล้วแลกเปลี่ยนมาทีไรเหนื่อยทุกทีแต่ก็ต้องแลกกันไปมาเดี๋ยวแลกกันเลยมาโอ้โหแต่ละตัวไม่อยากจะแลกเลยเนี่ยโอ้โหแลกไปเหอะไปเพื่อเก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าก็ยังดีไปครับแสงเดียวพอมาหน่อยเถอะขอให้ผมได้ยิ้มแบบสบายใจสักครั้งหนึ่งมาครับจังหวะนี้เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้ามา TOTS อังกฤษอีกแล้ว อาร์ เอ็ม เชลซีโอ้โหได้ตัวซ้ำหรือเปล่าครับเนี่ยแต่กี้ก็แลกไปแล้วนะโอ้โหได้ตัวเก่ามาคืนมานะครับโอเคเดี๋ยวไปดู ไอ ดี หลักกันมาต่อกับ ไอ ดี หลักครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาแลกเก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบแปดนิดนึงเพราะว่านักเตะยังไม่ครบนะครับมาแลกกันไปเลยอันนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรทีนะครับเพราะว่าเราจะเอาตัวเก้าสิบสี่เนี่ยไปแลกไอ้แพ็คเก้าสิบเก้านะครับมาลุ้นกันสักนิดนึงแล้วกันมาครับจังหวะนี้แต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ถึงเก้าสิบแปดแล้วนะ มีใครได้แบบ เก้าเจ็ด เก้าแปด คอมเมนต์เลยนะว่าใครได้ใครบ้างนะครับ มาได้ละนักเตะมาแรก มาสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้แจมแจมหน่อยเพื่อนเอ้ย โอเค let's go จัดมา จังหวะนี้แหละครับ ไอ ดี หลัก ต้องพังอาจ มาหน่อยเถอะนะครับ ไอ ดี รองเนี่ยไม่ซีเรียสแต่ ไอ ดี หลักเนี่ยซีเรียสมาก มาครับ จังหวะนี้ เก้าสิบสี่ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า อังกฤษว่ะ โอ้โห อีกแล้วมาบ่อยเกิน ทำไมฟาร์เมอร์ไม่แบบสัก เก้าสิบห้า เก้าสิบหกหรอ เก้าสิบสี่ ไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย ดูดิ โอ้โห ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครอยากดูคลิปไหนคอมเมนต์ได้แล้วก็ใครได้ตัวไหนกันบ้างคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบาย